ความสยองที่ผ่านมา สอง ปีเต็มๆ ใครยังจำได้บ้าง ปีนี้งานตำนานสยองกลับมาอีกครั้ง จุนจิอิโต้ Collection Horror House สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกเลยที่ MBK Center และครั้งนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะอาจารย์จุนจิอิโต้เนี่ย เดินทางมาเปิดงานด้วยตัวเองเลย แฟนคลับแห่มาต้อนรับกันเพียบ ในปีนี้ก็ยังแบ่งเป็น สอง เส้นทางเหมือนเดิมนะครับ Route A Farewell City เมืองแห่งการบอกลา และ Route B Horror Town หมู่บ้านสยองสั่นประสาท รวมๆแล้วมีเรื่องราวสุดหลอนจัดเต็มมากกว่า สิบสี่ เรื่อง พร้อมกับเอฟเฟกต์แสงเสียงบรรยากาศสมจริงสุดๆ แต่ใน Route A และ Route B เนี่ยจะถ่ายรูปและคลิปไม่ได้ แต่พอถึง Hidden Exhibition หรือ Route C เนี่ยก็สามารถถ่ายคลิปถ่ายรูปได้แบบเต็มที่ เขาเอาผลงานต้นฉบับของอาจารย์มาให้เราชมเลย แล้วก็ออกมาในโซนขายของที่ระลึก มีคอลเลกชันใหม่ๆ ออกมาจำหน่ายเพียบเลย และนอกจากนี้ยังมีจุนจิอิโต้ X Sanrio collab สุดพิเศษ ของมีจำนวนจำกัด และจำกัดเวลาขายด้วย ใครอยากมาเนี่ยก็รีบดูรายละเอียดแล้วมาจองคิวกันได้เลย ด้านนอกก็จะมีโซนคาเฟ่ด้วยนะครับ เป็นเครื่องดื่มธีมตัวละครก็เก๋ไก๋เอามาก ๆ เลย ใกล้ช่วงฮอลโลวีนแล้ว งานเนี้ยจัดยาวถึง ห้า มกราคมปีหน้าเลย เปิดทุกวัน สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่มที่ MBK Center ชั้น สี่ โซน A บัตรเริ่มต้นที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง หรือจะจองที่ Ticket Melon เลยก็ได้ ใครชอบแนวสยองขวัญแบบอาจารย์จุนจิอิโต้เนี่ย หรือเป็นแฟนมังงะห้ามพลาด กดเซฟคลิปนี้ไว้ ใครมาแล้วเป็นยังไง พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ